สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หัวฟูหน่อยนะคะ วันนี้มาสถานีรถไฟศรีสะเกษนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด ก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาดูตลาดนัดนะคะ แต่อาจจะเก็บไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปชมกันค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ เดินมาถึงนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นยำแซ่บนะคะสโมกกี้ไบท์ข้าวไข่เจียวนะคะ มีประปรายนะคะ ทุกคนอาจจะเก็บร้านแล้วครูออนมาดึกไปนะคะเฟรนช์ฟรายชีสนะคะ ผลไม้ปั่นชากาแฟเห็นมาดูนี่ค่ะ สถานีรถไฟศรีสะเกษนะคะมีใครเคยมาบ้างคะ มีใครเคยมาก็คอมเมนต์กันได้นะคะ นี่ อะไรวันเนี้ยชื่อร้านนะคะครูออนไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ มันคือพวกอะไรนะเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ชุด snack party 99 ชุดเบอร์เกอร์รวมกับเฟรนช์ฟราย50 ก็มีนะคะ 40 ก็มีนะคะทุกคน นี่ค่ะ สถานีรถไฟจังหวัดครูออนนะคะ จังหวัดศรีสะเกษตรงนี้มีเสื้อผ้านะคะ ยังมีอยู่หนึ่งร้านนะคะร้านเก็บหมดแล้วค่ะ ครูออนจะมาดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขามีนัดหมายนะคะ นัดหมายใส่ชุดขาวบุคลากรสาธารณสุขใส่ชุดขาวมารวมตัวกันนะคะ คว่ำบาตรพรบคาสิโนนะคะ แต่ครูออนมาไม่ทันนะคะ เลยไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ที่เขามารวมตัวกันนะแพทย์และสาธารณสุขนะคะไม่เป็นไรอัดตลาดนัดให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ ตลาด อันนี้ไส้กรอกนะคะทุกคน ปลาหมึกย่าง เนี่ยตรงนี้เนี่ยน่ากินนะคะ ทุกคนเป็นร้านมีเดียมนมสดนะคะ ร้านขนมปังปิ้งนะคะผลไม้ก็มีนะคะแซ่บเวอร์ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างน่ากินมากค่ะ เพื่อนๆ น้ำลำไยสดนะคะ 35 บาทนะคะ สดๆเลยนะคะ อาหารตามสั่ง ตรงนี้เป็นที่นั่งทานนะคะนี่ ทุกคนสามารถสั่งอาหารตามสั่งว่าต้มลาบก้อยนะคะ แล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะคะ ลงรถไฟมาถึงที่หมายรอคนมารับก็นั่งทานตรงนี้นะคะ อ๋อ เป็นตลาดของกินนะคะ กะเพราหมู 25 ก็มีนะคะ อ๋อ ตรงนั้นก็เป็นของกินเหมือนกันนะคะ
มันนี่เพิ่งที่เขามือแรกเนี่ย นี่แล้วเขาเข้า
หอยก็มี นี่ปลาเผาก็มีนะคะ ไก่ทอด ข้าวกล่อง ข้าวแกง เบ็ดครูออนใกล้จะหมดแล้วนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปชมตลาดนัดตรงสถานีรถไฟศรีสะเกษนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูออนด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ